สวัสดีวันนี้เราจะมาสอนเคล็ดลับในการฆ่า Enderman นะครับ นะครับ คืออย่างแรกต้องทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ นะครับ ก็แค่ spawn Enderman มา ชิบหายแล้วไง ก็อยู่ในต้นไม้ที่อย่างนี้นะครับ ที่นี่อย่างนี้ ที่อย่างนี้นะครับ นะครับ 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 ก็อยู่ตามนี้นะครับ นะครับ นะครับ มันก็เข้ามาไม่ได้นะครับ มันก็จะติดกับอยู่ตรงนั้นแหละครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลสามบล็อกนะครับ นะครับ วิธีที่สองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ จะปล่อยไปหลายตัวนะ สมมติถ้าหลายตัวนะเว้ย นี้แล้วสำหรับผมใช้ดาบเป็นชาตีนะ คนอื่นก็ใช้ดาบเพชรตีก็ได้นะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ โกง โกงเว้ย กูโกงเว้ย โกงเว้ย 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 โกง โกง กูโกง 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 โกงได้แต่โหโคตรเจอเลย ชิบหายแล้วไงอยู่ใต้โต๊ะสำหรับคลิปนี้ก็มาทดลองมั่วนะครับ ก็ขอจบลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดี